สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานช่างของเราก็ได้ลงมือทำแล้วก็นั่งพักผ่อนแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้สั่งอิฐสั่งปูนสั่งอะไรมาเรียบร้อย เสาก็ตั้งจับระดับเรียบร้อยนะครับ ได้มาตรฐานสากลโอเคมองแล้ว ได้ตรงเป๊ะนะครับผม มีการขึงเชือกอย่างดีนะครับ ก็คาดว่าเสาประมาณ 30 ต้นนะครับ เหมาช่วงนี้ก็ช่องละพันเนาะช่องละพันนะครับผม ช่องละ 1,000 บาท พอตั้งเสร็จก็ เดี๋ยวก็ทำการเทคาน เทคานเสร็จก็ก่ออิฐนะครับ จับมาตรฐานนะครับผม เป๊ะนะครับ เป๊ะ เป็นแนวเดียวกันนะครับ ทีมงานช่างเราทำงานหามรุ่งหามค่ำกลางท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุนะครับ ใช้เสาที่เป็นตีนนะครับ มีตีนเสา หมดปูนไปแล้วประมาณ 5 ถุง ปูน 4 ถุง 5 ถุงแล้วนะครับผม คาดว่าอิฐประมาณ 800 ก้อนจากการคำนวณโดยสายตานะครับ คาดว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จ อาทิตย์หนึ่งนะครับ พอพรุ่งนี้ก็เทคานฝั่งโน้น หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็ตั้งเสาฝั่งโน้นนะครับ ก็คงจะเสร็จแล้วครับสำหรับผมก็รับงานทางโน้นนะครับ ก่ออิฐ114 ช่อง ก็ค่อยๆอันนี้กันไปนะครับ ทีมงานช่างเราก็ผูกเหล็กนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ